เมื่อเด็กหนุ่มไปเจอกางเกงที่สามารถเสกเงินได้ เรื่องราวเริ่มต้นที่ใต้ทะเลลึกแห่งหนึ่ง หน่วยกู้ภัยกำลังสำรวจเรือลำหนึ่งที่เพิ่งล่ม พวกเขาได้พบร่างของชายคนหนึ่งพร้อมเงินจำนวนมาก ที่แปลกก็คือกางเกงของชายคนนั้นมันกลับหายไป เด็กหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าแมท แม่มาส่งให้เขาอยู่กับพ่อในช่วงสุดสัปดาห์ แมทไม่ค่อยพอใจนัก เขาอยู่กับแม่มาตลอดตั้งแต่เด็ก แต่โดยความที่ไม่อยากมีปัญหาเขาก็เลยต้องยอมอยู่ไปก่อน พ่อของแมทเป็นคนไม่เอาไหน เขาตื่นสายจนกระทั่งแมทต้องมาปลุกและทำอาหารเช้าให้เขากินแทน โดยความที่แมทไม่อยากอยู่บ้านกับพ่อ เขาเลยไปสมัครงานกับลุงของเดวิด เดวิดคือเพื่อนสนิทของแมท ทั้งสองเคยสนิทกันตั้งแต่สมัยเด็ก จนกระทั่งแมทกับแม่ย้ายออกจากเมืองไป เดวิดกับแมทมาทำงานที่สุสานของลุง ระหว่างนั้น พวกเขาทั้งสองก็ได้เจอกับไลลี่ พ่อของไลลี่ทำผิดและต้องติดคุก ไลลี่เลยต้องมาทำงานอยู่กับลุงเพื่อหาเงิน ซึ่งลุงก็บอกว่าไลลี่เองก็ใช่ย่อย ไม่นานนี้เธอเพิ่งจะต่อยเพื่อนร่วมห้องจนฟันหักจนต้องถูกพักการเรียนไป ต่อมาหลังทำงานที่สุสานเสร็จแมทกับเดวิดก็พากันไปเล่นน้ำ ตอนนั้นเองพวกนักเลงก็แอบขโมยเสื้อผ้าของทั้งสองไปทิ้ง โชคดีที่เดวิดไปเจอกองเสื้อผ้าที่คนนำมาบริจาคพอดี พวกเขาเลยตัดสินใจจะใส่มันกลับไปก่อนแล้วค่อยเอามาคืน ระหว่างที่กำลังใส่เสื้อผ้าจู่ๆแมทก็ไปเจอกางเกงตัวหนึ่งเข้า เขารู้สึกชอบแล้วก็เลยใส่มันกลับไป ระหว่างทางกลับบ้านแมทได้แวะร้านหนังสือเพื่อซื้อการ์ตูนกลับไปอ่าน แต่เขาดันลืมไปว่ากระเป๋าตังค์เขามันอยู่ในกางเกงที่พวกนักเลงเอาไปทิ้ง แมทจึงไม่มีเงินจ่ายและกำลังจะเอาหนังสือไปคืน แต่ว่าตอนนั้นเองแมทก็ต้องถึงกับช็อก เขาล้วงกระเป๋ากางเกงเข้าไปและเจอเงินจำนวนหนึ่งอยู่ ตอนแรกเขานึกว่าคงเป็นแค่เงินที่คนลืมทิ้งไว้ แต่ที่แปลกก็คือ ไม่ว่าเขาจะล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงกี่ครั้ง มันก็จะมีเงินออกมาตลอด แมทเลยไปบอกกับเดวิดทั้งสองถึงกับดีใจสุดขีด แมทกับเดวิดรีบไปที่ห้างและซื้อของทุกอย่างที่พวกเขาอยากได้ พวกเขาก็มานั่งเล่นเกมพร้อมกับกองของเล่นที่อยู่เต็มห้องกันอย่างสบายใจ พอตกดึกแมทกับเดวิดก็ได้คุยกันถึงเรื่องกางเกง แมทกลัวว่ามันจะมีปัญหาตามมาทีหลัง แต่เดวิดก็บอกว่ามันจะไปมีปัญหาได้ยังไง พวกเขาไม่ได้ขโมยเงินใครมาสักหน่อย ของที่พวกเขาซื้อมาพวกเขาก็จ่ายเงินซื้อทั้งนั้น แมทจึงเริ่มรู้สึกสบายใจและเข้านอน เช้าวันต่อมาตำรวจได้เข้ามาสืบสวนคดีปล้นแบงค์ที่เพิ่งเกิดขึ้น คดีนี้มันแปลกมากๆ ระบบรักษาความปลอดภัยยังใช้ได้ตามปกติ ไม่มีร่องรอยอะไรสักอย่างของคนร้ายเหมือนกับว่าจู่ๆเงินมันก็ลอยหายไป หลายธนาคารทั่วโลกต้องเจอกับเหตุการณ์แบบเดียวกันไม่มีใครสามารถตอบได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตัดกลับมาที่แมทกับเดวิดทั้งสองหยิบเงินออกมาจากกางเกงตัวนั้นอย่างนับไม่ถ้วนขณะเดียวกันนักข่าวก็จะได้รับรายงานเกี่ยวกับนักธุรกิจคนหนึ่งที่ชื่อว่าออตโต เขาคืออัจฉริยะที่สร้างธุรกิจขนาดใหญ่ขึ้นมาด้วยระยะเวลาอันสั้น ออตโต้ถูกพบเป็นศพอยู่ในเรือตอนต้นเรื่องนักข่าวจึงได้รับมอบหมายให้หาข้อมูลว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับออตโต้กลับไปในที่ที่แมทเจอกางเกงตัวนั้นชายปริศนาเดินเข้ามาและกำลังมองหาอะไรบางอย่าง และตอนนั้นเองเขาก็ได้เจอกับกระเป๋าตังค์ของแมทที่ถูกพวกนักเลงโยนทิ้งเอาไว้ ตัดมาที่แมทกับเดวิดทั้งสองรู้สึกไม่อยากทำงานที่สุสานแล้ว พวกเขาเลยใช้เงินที่ได้มาจ้างคนไร้บ้านแถวนั้นมาช่วยทำงาน ไลลี่ผ่านมาเห็นเข้าพอดีเธอเลยขู่ว่าจะบอกลุงของเดวิดไลลี่เรียกเงินเป็นจำนวนเงิน60,000เพื่อเป็นค่าปิดปากโดยความที่แมทกับเดวิดไม่อยากให้ใครรู้ที่มาของเงินทั้งสองก็เลยเอาเงิน60,000ไปให้กับไลลี่เธอถึงกับถามว่าพวกเขาไปเอาเงินมากขนาดนี้มาจากไหน ซึ่งเดวิดก็บอกว่ามันไม่ใช่ธุระอะไรของเธอที่ต้องรู้ ตอนนี้ตำรวจได้เริ่มการสืบสวนเรื่องเงินที่หายไปแล้ว คดีนี้ไม่ใช่แค่การปล้นธรรมดา การหายไปของเงินจากธนาคารอย่างไร้ร่องรอยจะส่งผลกระทบเป็นอย่างมาก ผู้คนจะหมดความมั่นใจในธนาคาร เหตุการณ์นี้มันอาจทำให้ทุกธนาคารในโลกถึงกับล้มละลายเลยก็ได้ พวกเขาเลยตั้งให้คดีนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องจัดการให้เร็วที่สุด เช้าวันต่อมา พอได้เข้ามาหาแมทที่ห้อง เขาบอกความจริงกับแมทว่าแม่ไม่ได้ให้เขามาอยู่ที่นี่แค่ชั่วคราว เธอต้องการให้เขาอยู่ที่นี่ตลอดไป แม่ไปเจอผู้ชายคนใหม่ ซึ่งเธอไม่อยากให้แมทมาเป็นตัวขัดขวาง แมทถึงกับช็อกและวิ่งหนีไป เขาพยายามโทรหาแม่เพื่อพิสูจน์ว่ามันไม่จริง แต่ไม่ว่าจะโทรยังไงแม่ก็ไม่รับสายเขา ตอนนั้นเองชายไร้บ้านที่ชื่อซีก็เดินเข้ามา ซีเห็นว่าแมทกำลังเศร้า เขาเลยเอาหมาของเขาให้แมทกอดแก้เครียด ไม่รู้สึกชอบหมาตัวนั้นมาก เขาเลยหยิบเงินออกมาจากกางเกงมา100,000และยื่นให้กับซีกแมทอุ้มหมาตัวนั้นกลับบ้านไป ซีกรีบวิ่งไปห้าม เพราะเขาไม่ได้อยากขายหมาตัวนั้น และเขาก็ถูกรถคันหนึ่งพุ่งชนเพราะไม่ได้ดูทาง เช้าวันรุ่งขึ้นแมทกับเดวิดที่เขาเรื่องของซีกแมทรู้สึกผิดกับการกระทำของเขาเป็นอย่างมาก เขาเลยมาปรึกษากับเดวิดว่าเขาควรจะชดเชยให้ซิกยังไงดี ตอนนั้นเองไลลี่ก็แบกเงินมาคืนทั้งสองเธอไม่ใช่เด็กเกเรอย่างที่ใครบอก เธอถูกเด็กคนอื่นๆแกล้งมาตลอดเพียงเพราะพ่อเธอติดคุก แต่ในประเทศนี้คนไม่ได้สนว่าใครจะถูกแกล้งแรงขนาดไหน พวกเขาจะสนก็แค่ตอนที่คนถูกแกล้งทนไม่ไหวและเอาคืน ทั้งสามก็เลยกลายเป็นเพื่อนสนิทกันหลังจากนั้นแมทกับเดวิดเล่าเรื่องกางเกงให้ไลลี่ฟัง ตอนแรกแมทต้องการจะเอากางเกงนั้นกลับไปคืนที่เดิม แต่เดวิดก็บอกว่าถ้าเจ้าของกางเกงรู้ว่าพวกเขาใช้เงินไปมากขนาดไหน พวกเขาจะต้องโดนใช้ให้ทำงานคืนเท่าเงินที่ใช้ไปจนตายแน่ๆ ทั้งสามจึงตัดสินใจจะเก็บเรื่องกางเกงเอาไว้เป็นความลับ หลายวันต่อมาซีหายดีและกำลังจะออกจากโรงพยาบาล เขาพบว่ามีรถลิมูซีนออกมารอรับเขา แม่เป็นคนส่งรถคันนั้นมา เขาพาซิกมาที่โรงแรมและคืนหมาของเขาให้ หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้ตระเวนไปรอบเมืองเพื่อบริจาคเงินให้กับคนยากไร้ พวกเขาใช้เงินที่ได้มาก่อตั้งกองทุนช่วยเหลือในเรื่องต่างๆให้ได้มากที่สุด ตอนนี้พ่อของแมทเริ่มปรับปรุงตัวเองแล้วเขาตื่นไปซื้ออาหารมาทำให้แมทกินตั้งแต่เช้า พอคิดว่าเขาควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในเมื่อแม่ทิ้งแมทไปแล้ว เขาก็ควรจะเปลี่ยนที่พึ่งให้กับแมทแทนที่จะเป็นภาระ ตอนนี้ไม่ได้รู้ข่าวเรื่องเงินที่หายจากธนาคารแล้ว เขาบอกความจริงเรื่องกางเกงกับพ่อไปในทันทีพ่อเลยบอกให้แมทห้ามบอกเรื่องนี้กับใครอีกเด็ดขาด นี่คืนนั้นจู่ๆก็มีใครบางคนบุกเข้ามาที่บ้าน พวกมันเข้าไปทำร้ายพ่อและตามหาแมทพ่อรีบส่งสัญญาณให้แมทหนีไป เขาจึงหนีออกมาได้ทันก่อนที่จะโดนจับ แมทรีบไปหาเดวิดกับไลลี่เพื่อคิดว่าควรจะทำยังไง ตอนนั้นเองตำรวจก็ได้เบาะแสเรื่องการใช้เงินที่มากจนแปลกของเดวิดกับแมทแล้ว พอถูกจับมาที่โกดังแห่งหนึ่ง เขาถึงกับช็อกไปเลยเมื่อรู้ว่าคนที่จับเข้ามาก็คือออตโต กลายเป็นว่าคนที่พบเป็นศพอยู่ในเรือคือน้องชายฝาแฝดของเขา ออตโตเป็นคนที่เจอกางเกงตัวนั้นเป็นคนแรก เขาใช้เงินที่ได้จากมันมามากกว่า 15 ล้านเพื่อก่อตั้งธุรกิจ เขาต้องการกางเกงตัวนั้นคืน ออโต้เลยโทรไปต่อรองกับแมททั้งสามคนไปที่ท่าเรือตามที่ออโต้นัดเอาไว้ เดวิดบอกว่าออโต้อาจจะโกหกถ้าคืนกางเกงตัวนั้นไปตอนนี้ พวกเขาทุกคนอาจจะถูกฆ่าทิ้ง เดวิดเลยทำเป็นว่าเขามีกางเกงและเข้าไปมอบตัว แมทไลลี่และซิกรีบขับรถตามเดวิดไปในทันที ระหว่างแวะเติมน้ำมัน แมทก็พบว่ากางเกงมันให้เงินมากขึ้นจากเมื่อก่อนมันมักจะออกมาแค่แบงค์10แต่ตอนนี้มันกลับออกมาทีละร้อยเขาต้องจ่ายแบงค์ร้อยไปอย่างไม่มีทางเลือก นั่นทำให้ตำรวจแกะรอยตามไปได้ในทันที พวกเขาก็จะถูกตำรวจจับ แต่พวกเขาก็วิ่งหนีออกมาได้ทันซะก่อน พอตำรวจกลับไป พวกเขาเลยรีบขึ้นรถไฟไปช่วยเดวิด ตอนนี้ออโต้รู้แล้วว่ากางเกงของเดวิดไม่ใช่ของจริง ตอนนั้นเองแมทก็โผล่มาและได้เผชิญหน้ากับออโต้ แมทขู่ว่าจะเผากางเกงทิ้งถ้าออโต้ไม่ปล่อยพ่อกับเดวิด ออโต้เลยปล่อยทั้งสองไป แมทคืนกางเกงตัวนั้นให้ตามสัญญา แต่ว่าจู่ๆออโต้ก็สั่งให้ลูกน้องจับตัวพวกเขา เขาจะเสี่ยงให้คนที่รู้เรื่องกางเกงรอดไปไม่ได้ โชคดีที่ซีกตามมาช่วยทัน พวกมันตามไล่ล่าพวกเขามาไม่หยุด แมทถูกออโต้ต้อนจนจนมุม แมทขู่ว่าเขาจะโยนกางเกงตัวนี้ลงในบ่อร้อน พอใช้จังหวะนั้นเขาไปแย่งปืนจากออโต้ แมทหยิบปืนขึ้นมาขู่ แต่ออโต้ก็บอกว่าเด็กน้อยอย่างเขามันไม่กล้ายิงใครหรอก ออโต้กำลังจะแย่งปืนกับกางเกงมาได้ แต่ว่าตอนนั้นเองตำรวจก็ตามมาถึงพอดี พอรีบโยนกางเกงตัวนั้นลงบ่อร้อนไป ผมไม่อยากให้ใครต้องมาเจ็บตัวเพราะมันอีก เหตุการณ์ทั้งหมดจบลง ออโต้ถูกจับข้อหายักยอกเงินกว่าหลายสิบล้าน แต่ทุกอย่างไม่ได้จบสวยงามขนาดนั้น ซิกได้สละชีวิตช่วยพวกเขาทุกคนเอาไว้ แมทและทุกคนได้พบกับบทเรียนครั้งใหญ่ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ